สวัสดีครับ วันนี้ออมมาลบรอยสักที่Dr.TATTOF Clinic นะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ 9 แล้วนะครับ ซึ่งผลจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปลบเนี่ยขอแนะนำตัวโปรแกรมนี้นะครับ เรียกว่าตัว PicoWay Laser นะครับ ตัวนี้นะครับจะเข้าไปทำลายตัวของเม็ดสีนะครับทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยไม่ burn แล้วก็ไม่เป็นแผลเป็นนะครับ แล้วก็ทำให้รอยสักของเราเองเนี่ยจางลงไวมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันต่อครับ ยิงเสร็จแล้วนะครับไม่เจ็บเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำอยู่เนี่ยก็มีคุณหมอเป่าลมเย็นให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่กลัวนะครับหรือลังเลอยู่เนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณหมอเองหรือที่สาขาของทาง Dr.TATTOF ทุกสาขาได้เลยนะครับ ลบรอยสักเสร็จแล้วนะครับ สบายมากเลยนะครับ ไม่เจ็บนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วย นัดเพื่อนไว้เดี๋ยวไปหาเพื่อนต่อได้เลยบ๊ายบาย